สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวฝนสิพาพี่น้องมาเบิ่งถนนไทยพี่น้อง ถนนไทยในช่วงเวลาค่ำคืนพี่น้องจ้า กล้องสาวฝนน่ะมันอาจสิแบบมันสะท้อนแสงแหน่เด้อพี่น้องนะคะ กล้องมันกะแบบว่าบ่ค่อยเสถียรส่ำใด แต่ว่าสาวฝนน่ะอยากให้เห็นความงามความสว่างไสวของท้องถนนบนถนนประเทศไทยอะพี่น้อง งามแฮงพี่น้องจ้านะคะ ประเทศไทยเนี่ยในช่วงเวลากลางเว็นนะพี่น้องก็จะสวยนะคะ เราก็จะมองเห็นความสวยในอีกลักษณะหนึ่ง แต่ว่าเวลากลางคืนน่ะก็งดงามสว่างไสว กลางคืนก็เหมือนกลางเว็นนะคะ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันจะแบบเป็นสีทองเหลืองอร่ามพี่น้อง เหลืองอร่าม งามทั่วถนนเลยพี่น้องจ๋านะคะ สวยงามมากๆ ยิ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าของเราเนี่ย คือแบบสวยอะ สวยบ่มีหยังสิมาบรรยายเลยพี่น้อง สุดสิบรรยายเลยจ้ะ ความงามของถนนในช่วงเวลาค่ำคืนของประเทศไทย เพราะว่ามันสว่างไสวอะพี่น้อง มันไม่มีความมืดนะคะ มันไม่มีความมืดนะคะ สมกับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าของเขื่อนไฟฟ้าหลายๆ เขื่อนอีหลีพี่น้องจ๋านะคะ เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าหลายๆ โรงนะคะ ในประเทศลาวก็เห็นบอกว่าหลายๆ เขื่อนนะคะ หลายๆ เขื่อน หลายๆ โรงไฟฟ้าของที่อยู่ในลาวน่ะ เป็นของคนไทย 80% เลยพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะ เบิ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งความงามของถนนประเทศไทยในช่วงเวลาค่ำคืนพี่น้อง ในช่วงเวลายามมื้อแลง ช่วงเวลานี้ก็สิประมาณทุ่มกว่าๆ นะคะ ที่สาวฝนกำลังแล่นอยู่เนี่ยพี่น้องนะคะ ทุ่มกว่าๆ นะคะ แต่ว่างามอีหลีพี่น้องจ๋า สว่างไสว ส่องไปหมดทั่วถนนพี่น้องนะคะ แล่นรถเนี่ยก็แบบมองเห็นป้ายได้ชัดเจนนะคะ ว่าไปทางไหนทางไหนนะคะ สาวฝนอยากจะนำนะคะ นำผู้บ่าวลาวนะคะ ผู้บ่าวลาวที่บอกว่าประเทศไทยอิจฉาประเทศลาวนะคะ สาวฝนก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ภาพแบบเนี้ย สาวฝนบ่เคยเห็นในประเทศลาวเด้นะคะ ภาพแบบเนี้ย ภาพแบบท้องถนนสว่างไสวเหลืองอร่ามแบบเนี้ย ในช่วงเวลายามมื้อแลงจั่งซี้นะ สาวฝนบ่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ในประเทศลาวนะคะ แต่ว่าประเทศไทยน่ะเห็นนะคะ เห็นมาเยอะนะคะ อันนี้ก็คือต่างจังหวัดนะคะ จังหวัด น่าจะเป็นจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องจ๋านะคะ เบิ่งความสว่างไสวของไฟที่ส่องลงมาตรงท้องถนนพี่น้อง เบิ่งเอาว่างดงามขนาดใดพี่น้องนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะแบบมองไม่เห็นทางนะคะพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยว่าสิแนมบ่เห็นทางน่ะ เห็นชัดเจนนะคะ แม้กระทั่งรอยขีดนะคะ ขีดเส้นแบ่งกลางอะ เส้นขาวๆ อะพี่น้องนะคะ เส้นเลนอะ กี่เลน กี่เลน เห็นได้ชัดเจนพี่น้องจ๋านะคะ งดงามอีหลีพี่น้องนะคะ สว่างไสว สาวฝนน่ะอยากให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศงามๆ เหมือนที่สาวฝนเห็นเนาะ แต่ว่ากล้องของสาวฝนอะ มันถ่ายออกมามันก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องจ๋านะคะ ก็ต้องขออภัย แบบว่ามันสะท้อนแสงพี่น้อง แล้วมันก็เหลืองนำพร้อมนะคะ แต่ว่าแบบมันงามอีหลีพี่น้องจ๋า สาวฝนเห็นกับตาเจ้าของแล้วคือมันงามมากนะคะ พร้อมกับบวกกับถนนที่แบบเจริญสุดๆ อะพี่น้องนะคะ ถนนแบบอันเนี้ยเทคอนกรีตนะ เทคอนกรีตยาวสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง แล้วก็มีความกว้างนะคะ ความกว้างแบบจักกี่เลนน่ะพี่น้อง เยอะมากนะคะ หลายเลนมากเลย แล้วก็เทคอนกรีตยาวนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นช่องเป็นช่องจราจรอะ แบบโอ้โห ชัดเจนนะคะ ไฟส่องสว่างสวยงามพี่น้องจ๋านะคะ เหลืองอร่ามเหมือนอยู่เทิงสวรรค์ประมาณนี้นะคะ อันนี้สาวฝนก็บ่เคยขึ้นสวรรค์ดอก แต่สาวฝนก็เปรียบเปรย มันเป็นคำเปรียบเปรยเด้อพี่น้องจ๋านะคะ มันงามหลาย งามปานอยู่บนเทิงสวรรค์นะเนาะ งามอีหลีพี่น้องจ๋านะคะ คนลาวที่บอกว่านะคะ บ่าวลาวที่บอกว่าคนไทยอิจฉาประเทศลาวนะ ก็เบิ่งเอาเด้อ สาวฝนอยากให้มาเบิ่ง อยากให้มาเห็นความสว่างไสวนะคะ ความเจริญนะคะ แม้กระทั่งเวลาค่ำคืนของประเทศไทยนะคะ แม้เวลาค่ำคืนของประเทศไทยก็ยังสว่างไสวไม่มีที่ติเลย งามอีหลีพี่น้องนะคะ งดงามจริงๆ <coughs> มื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สาวฝนจะมาพูดนะคะ สาวฝนสิมาเว้าถึงเรื่องเงินบาทนะคะ เงินบาทที่มีอิทธิพลในประเทศลาวนะคะ เงินบาทตอนนี้ที่มีอิทธิพลในประเทศลาว จนว่าเฮ็ดให้นะคะ เฮ็ดให้ทางการลาวนะคะ ออกมาใส่มาตรการคุมเข้มการใช้เงินบาทของประชาชนนะคะ บ่ว่าสิเป็นแบบเงินดอลลาร์หรือเงินอีหยังจั่งซี้นะ แบบตอนนี้รัฐบาลลาวนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบให้ลดการใช้เงินตราต่างประเทศนะคะ อยากจะให้ใช้เงินกีบมากกว่านะคะ อยากให้ใช้เงินกีบนะคะ แต่ว่าอันดับต้นๆ เลยก็คือแบบเหมือนจะให้ใช้เป็นเงินหยวนนะพี่น้องนะคะ เหมือนสาวฝนสิได้ข่าวว่ารัฐบาลน่ะอนุมัติให้ใช้เงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักนะคะ คือความคิดของรัฐบาลน่ะที่เขาบ่อยากให้ใช้เงินบาท เพราะว่าอยากให้ประชาชนน่ะหันมาใช้เงินกีบเพื่อกระตุ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เงินกีบน่ะมีเสถียรภาพคล่องขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันก็มีภาวะเงินเฟ้อนะคะ ทีนี้แต่ว่าประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็แบบเหมือนก็ยังบ่คุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนก็ยังแบบไม่คุ้นเคยกับเงินกีบเท่าไหร่ เพราะว่าคนลาวเนี่ยคุ้นเคยกับเงินบาทนะคะ ส่วนมากเนี่ยเงินบาทอะจะถูกใช้มานานแล้วพี่น้องนะคะ คนลาวก็แบบของอีหยังซี้ก็จะนำเข้าเป็นส่วนหลายเนาะ แล้วก็จะใช้เงินบาทมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทีเนี้ยพอรัฐบาลมาแบบว่ามาบอกว่าให้ใช้เงินกีบ แต่บ่ให้ใช้เงินบาทนะคะ ให้รณรงค์ บ่แม่นรณรงค์ คือเขาเอิ้นอีหยังล่ะ เขาเอิ้นใช้มาตรการคุมเข้มล่ะ บ่ให้คนลาวนะคะใช้เงินบาทนะคะ สาวฝนก็บ่ฮู้คือกันว่าจั่งใดล่ะ แต่จะบอกว่าเพื่อที่จะให้เงินกีบมีเสถียรภาพคล่องขึ้น แต่เป็นหยังถึงไปอนุมัติให้ใช้เงินหยวนเนาะ แต่จริงๆ แล้วนะคะ จริงๆ แล้วอ่ะ เงินบาทอ่ะบ่แม่นว่ามีอิทธิพลเฉพาะในประเทศลาวนะ เงินบาทอ่ะก็มีอิทธิพลในพม่านะคะ พม่าน่ะตอนเนี้ยก็ใช้เงินบาทเยอะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งพม่าแล้วก็กัมพูเชียนะคะ กัมพูเชียก็ใช้เงินบาทหลายนะคะ ของเนี่ยสามารถสแกนเป็นเงินบาทได้เลยนะคะ ตอนเนี้ยถ้าใครไปเที่ยวกัมพูเชียนะคะ แบบเวลาเราซื้อของแล้วเราสแกนเป็นเงินบาทได้เลย ทั้งๆ ที่ว่ากัมพูเชียเขาใช้เงินปอนด์เนาะนะ จริงๆ แล้วพี่น้องจ๋า ตั้งแต่สาวฝนมาอยู่ประเทศไทยนะคะ คนไทยนะคะพี่น้อง คนไทยก็บ่รับเงินต่างชาติเด้นะคะ แม่ค้าแม่ขายที่เป็นคนไทยนะ บ่รับเงินชาวต่างชาติเด้ ชาวต่างชาติสิมาซื้อของจากคนไทยเนี่ย ชาวต่างชาติจะต้องไปแลกเปลี่ยนมาก่อน แลกเปลี่ยนเป็นเงินของไทยมาก่อน ถึงจะมาซื้อของในไทยได้นะคะ จะไม่รับเป็นเงินต่างชาตินะคะ จะไม่รับเงินเป็นเงินต่างชาติ แต่ว่ากรณีนี้มันอาจจะใช้กับประเทศลาวบ่ได้ เพราะว่าเงินของลาวอ่ะไม่เหมือนเงินของประเทศไทยนะคะ เงินไทยค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ แข็งมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะประมาณ 1 บาทเท่ากับ 600 กว่ากีบนะคะ 630 หรือ 40 กีบนี่แหละ ขอเกี่ยวกับคนไทยนะคะ คือมันเงินไทยอ่ะ เงินไทยแข็งนะคะ มันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เนาะกับเงินกีบนะคะ ถ้าเราไปซื้อของอ่ะ เราจะต้องหอบเงินกีบไปเท่าไหร่นะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ อีกอย่างหนึ่งสาวฝนก็บ่ฮู้นะคะ ที่มารณรงค์เนี่ย มารณรงค์แม้กระทั่งป้ายพี่น้อง แม้กระทั่งป้ายอ่ะ ก็ยังแบบให้ไม่ให้ใช้ภาษาไทย บ่ให้ใช้ภาษาไทยเด้อพี่น้องนะคะ ให้ใช้ภาษาจีน แล้วก็ภาษาลาวเป็นหลักนะคะ ไม่ให้ใช้ภาษาไทยเด้อนะคะ ก็อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะคะ ว่าทำไมรัฐบาลลาวถึงอำนวยความสะดวกให้จีนมากขนาดนั้นนะคะ ให้ เขาเข้ามาบริหารขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าหลายๆ คนก็เดาสถานการณ์ออกเนาะว่าสิเป็นแบบใดนะคะ แม้กระทั่งว่าอนุมัติให้ใช้นะคะพี่น้อง อนุมัติให้ใช้เงินหยวนน่ะเป็นสกุลเงินหลักนะคะ แล้วก็ของลาวเนี่ยก็สิเป็นเงินรองนะคะ เป็นกีบเนี่ย เป็นสกุลเงินรองมาต่อ รองจากเงินหยวนนะพี่น้องนะคะ ต่อไปอีกไม่น่าจะถึง 10 ปีหรอกพี่น้องนะคะ ไม่น่าจะถึง 10 ปี คิดว่าเงินหยวนก็น่าจะเข้ามาครองเนาะ เข้ามาครอง เงินกีบก็จะค่อยๆ หายไปนะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ คันบ่แม่นก็อย่าว่านะคะ คันบ่แม่นก็อย่าว่า สาวฝนก็บ่อยากให้เป็นแบบนั้นดอกนะคะ แต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัว ดูจากสถานการณ์บ้านเมืองแล้วนะพี่น้องนะคะ ดูจากสถานการณ์บ้านเมืองแล้ว คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เงินหยวนอะมีอิทธิพลมากในลาวตอนนี้นะคะ ในลาวตอนนี้นะคะ แล้วก็รัฐบาลลาวก็อำนวยด้วยนะ อำนวยความสะดวกเหมือนเปิดอะ เปิดให้นะคะ แล้วก็กีดกันเงินบาท บ่ให้ใช้เงินบาท แม้กระทั่งภาษาไทยก็บ่ให้ใช้แหมพี่น้อง แต่ว่าดันมากู้ประเทศไทยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตลกเหมือนกัน พี่น้องจ๋า อันนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เด้อสาวฝน ถนนดินแดงนะคะ ถนนดินแดง มีพี่ FC ท่านหนึ่งนะคะ มีพี่ FC ที่เป็นคนไทยท่านหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าต้องการนะคะ ใครเห็นถนนดินแดงอะ เว้าติดอ่าง ผู้ใดเห็นถนนดินแดงในประเทศไทย ให้เอามาลงให้ดูหน่อยนะคะ ให้เอามาลงให้ดูหน่อย จะเข้าไปพัฒนา ว่าจั่งซี้เนาะ ทีนี้สาวฝนก็ไปเที่ยวเนาะ สาวฝนก็มีโอกาส สาวฝนก็เลยเอามาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นถนนดินแดงที่อยู่ในประเทศไทย แต่ว่ามันอยู่เทิงเขาเลยพี่น้องจ๋า มันอยู่เทิงเขานะคะ มันไม่ได้อยู่ตามถนนทั่วไป แล้วมันก็มีแค่กระติ๊ดเดียวพี่น้องนะคะ มันน่าจะประมาณบ่ถึง 500 เมตรดอกนะคะ มันเป็นแค่ช่วงหนึ่งนะคะ เป็นรอยต่อช่วงหนึ่ง ซึ่งสาวฝนก็เพิ่งจะเคยเห็นนะ สาวฝนก็ตื่นเต้นเนาะ เพราะสาวฝนเห็นแต่คอนกรีตนะพี่น้อง สาวฝนก็บ่ค่อยเห็นดินแดงแบบนี้จักเทื่ออยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วทีนี้สาวฝนก็ไม่รู้นะคะว่าตรงนี้อะ ตรงนี้มันเป็นที่ของหลวงหรือว่าเป็นที่ของเอกชน ถ้าจะให้สาวฝนเดา สาวฝนคิดว่าน่าจะเป็นที่ของเอกชนนะคะ เอกชนเนี่ยมีพี่คนไทยบอกว่าถ้าเป็นของเอกชนน่ะจะเข้าไปยุ่งกับเขาไม่ได้นะคะ จะเข้าไปยุ่งไปพัฒนาของเขาไม่ได้อะ เขาจะจัดการของเขาเอง ถ้ามันเป็นที่ของเอกชน พี่น้อง สาวฝนอยากให้เบิ่งว่ามันเป็นช่วงแค่ช่วงหนึ่ง มันบ่หลายพี่น้อง มันบ่หลาย ขนาดอยู่บนเขานะเนี่ย อันนี้เป็นทางบนเขานะ สวยนะพี่น้องเนาะ ดูสิ บนเขานะ บนแบบธรรมชาติ ผู้ใดที่บอกว่าประเทศไทยไม่มีธรรมชาติ มีแต่คอนกรีต เบิ่งเอาเด้อ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้ประเทศลาวเลยพี่น้องจ๋านะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นถนนดินแดงก็มีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่ามันน่าจะเป็นของเอกชนนะคะ มันน่าจะเป็นของเอกชนนะคะ เพราะว่าหลวง ถ้าเป็นของหลวงป่านเนี้ยก็คงจะเทคอนกรีตไปเรียบร้อยแล้ว เบิ่งพี่น้องข้างหน้าน่ะ เห็นไหมพี่น้องข้างหน้านะคะ บ่ต้องถามสาวฝนเด้อว่าอยู่เขาลูกไหนของจังหวัดน่านพี่น้อง ไม่ต้องถามเพราะว่าสาวฝนก็จำบ่ได้นะคะ อยู่ข้างหน้าน่ะ เหมือนเทคอนกรีตแบบนิดเดียวอะพี่น้อง เป็นถนนดินแดงแค่นิดเดียว นอกนั้นก็เป็นคอนกรีตทั้งข้างหน้าข้างหลังหมดเลยพี่น้อง งามนะพี่น้อง ถ้าเห็นตรงเนี้ยคือแบบบรรยากาศมันดีแล้วมันก็สวยนะคะ สาวฝนก็มีโอกาสเอามาให้ดูพี่น้องจ้านะคะ คลิปนี้สาวฝนก็ลากันไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ลากันไปด้วยถนนงามๆกับธรรมชาติงามๆเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า